สวัสดีครับ พบกับช่องทางของแอปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมแอปนะครับพบกับช่องทางของแอปนะครับวันนี้ผมจะพาไปบุกบ้าน DJ Papermache นะครับว่าตอนนี้นะครับเขาไปทำอะไรกันนะครับตามมาเลยครับผม สวัสดีครับพบกับช่องทางของแอปนะครับ พบอีกพบกันอีกแล้วนะครับกับวันนี้นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับวันนี้นะครับเราจะพาพารู้จักกับ อาชีพอาชีพหนึ่งนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจาก โควิด สิบเก้า นะครับ เรารู้จักกับแขกรับเชิญเลยนะครับเชิญครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ สวัสดีครับผม
ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมดีเจ Papermache นะครับ จาก Bangkok Invader ครับผม
แบงคอกที่ไหนครับธนาคารกรุงเทพ
<laughs> ทีมทีม
อ๋อทีมอ๋อโอ้ยขอโทษ
ทีม Bangkok Invader
หูหูหูไม่ค่อยชัดครับผมหูหูได้ยินไม่ค่อยชัดนะ
แหม
เป็นดีเจมากี่ปีแล้วครับเนี่ยครับเนี่ย
ผมแล้วเป็นดีเจมาสิบกว่าปีแล้วครับ
อืม
อืมยาวนานยาวนาน
โอ้โหแก่แล้วสิเนี่ยเราแก่แล้วแต่แต่หน้าตาเด็กนะหน้าตาเด็กมาก
เด็กอยู่เด็กอยู่
อืม
อายุน้อย
แรงบันดาลใจที่ที่ที่ทำให้เราให้เราเป็นดีเจคืออะไรบ้าง
แรงบันดาลใจครับผม เอ่อ ชอบในเสียงเพลงในดนตรีครับตั้งแต่เด็กๆมาแล้ว
อืม อ่าฮะ อืม
ที่บ้านก็เป็นเกี่ยวกับทำดนตรีมาเหมือนกัน
อื
ครับ
ม
ก็เลยซึมมา
อ๋อ
เรื่อยๆ
แต่ก่อนอะไรเล่นระนาดเหรอฮะระนาด
<laughs> เล่นแล้วนะนักดนตรีไทย
อ๋อโอเคโอเคครับโอเคครับโทษทีครับเล่นเออโอเคครับโอเคครับผม
ได้อยู่นะได้อยู่
เออผมผมก็อยากตอนนี้มีน้องๆหลายคนน่ะเขาอยากเป็นดีเจมากเลยนะ
<laughs> ครับ ครับ
ช่วยแนะนำเขาหน่อยนะว่าตอนนี้คนควรทำตัวอย่างควรเตรียมตัวอย่างไรในการเป็นดีเจ
เป็นดีเจนะฮะ จริงๆแล้วผมก็เป็น คุณครูสอนดีเจเหมือนกัน ผมจะให้ กับนักเรียนทุกคนว่า อ่าขอให้มี ใจรักตรงนี้จริง
อืมอื
ๆ นะครับ ไม่ใช่แบบแค่เอาตามกระแสอะไรเงี้ย
ม อืมอืม
ถ้ามีใจรักจริง ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาชีพดีเจหรือเป็นอะไรอะไรต่างๆในในปัจจุบันในโลกใบนี้
อืม
ถ้าคุณมีความตั้งใจคุณมีความชื่นชอบ นั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ ทำให้แบบประสบความสำเร็จได้
อืม ก็น้องๆจำไว้นะครับต้องมีใจรักนะครับมีใจรักแล้วก็ชื่นชอบมันนะครับถึงจะทำให้ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับอืม
ครับผม ถูกต้องครับ
แล้วเปิดแผ่นสไตล์ไหนครับเนี่ย
<laughs> ผมเปิดแผ่นสไตล์แนว ตอนนี้ที่เปิดอยู่ตามคลับก็จะเป็นแนว อี ดี เอ็ม ครับซะมากกว่า
อืม
อี ดี เอ็ม
อือฮึ แล้วก่อนที่ จะโดนปิดด้วยโควิดเนี่ย
ครับ ครับ
เปิดอยู่แถวไหนบ้างครับ
ก็มี Onyx ครับ
อืม
Demo
อ่าฮะ
แล้วก็เอ่อ Insanity
อ่าฮะ
ครับผม
อืมแล้วก็ หลังจากที่ผับปิดนะครับ อย่างอย่างดีเจ
ครับ
Papermache เนี่ย
ครับ
มีโควิดเนี่ยทำให้เรามีผลกระทบอย่างไรบ้าง
ก็โควิดนี่ทำผลกระทบอย่างหนักหน่วงเลยฮะ
อืมยังไงครับตักหน่วยยังไงครับผม
ไม่มีเงินครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่มีรายได้ครับ
กรอบกรอบกรอบโดนตัวไม่ได้อ๋อ
ครับอย่าแตะนะ <laughs> มีแต่รายจ่ายแต่รายได้ไม่มี
อ่าเออเอออ่าฮะอ่าครับผม
อ่า
แล้วก็ช่วงเนี้ยช่วงผับปิดเนี่ยไปทำอะไรบ้างตอนนี้
ครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านครับทำเพลงไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ฝึกตัวเองไปเรื่อยๆฮะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าถ้าคลับกลับมาเปิดได้ปกติ ก็ต้องกลับไปทำหน้าที่ตัวเอง
อืมก็มี
อีกครั้ง
ก็มีเพลงใหม่ๆนำเสนอให้คนที่มาฟังได้ฟังถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
พูดง่ายแล้วโควิดเนี่ย
ครับ
สอนอะไรกับ ดีเจ Paper บ้างครับ
โควิดเหรอฮะสอนอะไรผมเอ่อมันเป็นภัยธรรมชาติที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดมันได้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่และไปเมื่อไหร่
อ่า ครับผม
สิ่งสำคัญตอนนี้ผมผมว่าเงินเก็บดีที่สุดฮะ
อืม
<laughs> ถ้ามีเงินเก็บโอเคอยู่ได้
อ่าฮะ
<laughs> เรื่อย
ก็คือต้องรู้จักวางแผนชีวิตต่อไปครับ
ๆออมทรัพย์ฮะ
อืมต้องต้องเก็บออมต้องเก็บออม
ต้องมี ต้องเก็บออม
จำไว้นะครับน้องๆต้องเก็บออมนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็ตอนเนี้ยทุกคนทุกคนตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยทุกวันเนี้ยก็เขาแต่ละคนก็จะมีข้อคิดในการใช้ชีวิต
ครับ ครับผม
อย่างดีเจเปเปอร์เนี่ยข้อคิดในการใช้ชีวิตของดีเจเนี่ยของของเปเปอร์เนี่ย
ครับ ครับ
คืออะไรครับผม
ของผมที่ผมของผมเลยนะ
อ่า
ขยัน
อ่าฮะ
อดทน
ครับ
และไม่หยุดพัฒนาครับ
อื
นะ
ม
แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้เรื่อยๆเรื่อยๆครับพวกนี้
อ่าครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับสมมุติว่ามีคนเขาอยากติดจะติดต่อ
ครับ
ดีเจ Papermache
ครับ
ไปเล่นในงานต่างๆเนี่ย
ครับผม
ติดต่อช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ทั่วไปเลยนะฮะ Facebook YouTube Instagram SoundCloud ใช้คำว่า ดี เจ Papermache หมดเลยครับ
อืม
<laughs>
ก็วันนี้ก็คงคุยแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมนะฮะก่อนอื่นอย่าลืมกดกดไลค์ช่วยเชียร์ช่องผมหน่อยดีครับ
กดอ่าไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ กับช่อง
ทางของแอป
ทางของแอปนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ